เพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้เพจโทนบางแค FC นะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางวัตถุมงคลเต็มระบบนะเพื่อนๆมีพระเครื่องพระบูชาหรือเครื่องรางยอดนิยมอะไรก็แล้วแต่ที่อยากปล่อยเช่าเป็นของมรดกตกทอดเป็นของที่สะสมไว้หรือเป็นของที่ท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับท่านลองค้นดูลองส่งรูปมาดูว่ามีพระแบบที่เราต้องการไหมพระเครื่องยอดนิยมพระบูชายอดนิยมเครื่องรางยอดนิยมเรารับเช่าให้ราคาสูงให้ราคายุติธรรมส่งรูปมาได้นะครับส่งมาที่ ไลน์ Official นะครับนับใส่แอดด้านหน้า T O N E แปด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  ส่งรูปมาดูก่อนถ้าองค์ไหนเราสนใจจะเช่าท่านเราจะติดต่อกลับไปทันทีอย่างเช่นที่ผมเปิดหนังสืออยู่นี้นะครับหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมนะครับรูปพระที่อยู่ในหนังสือนี้เรารับเช่าทุกองค์นะหรือภาพพระที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เรารับเช่าทุกองค์เครื่องรางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เรารับเช่าทุกองค์พระบูชาที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เรารับเช่าทุกองค์หรือใครอยากรู้ว่ารับเช่าพระแบบไหนสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้นะกลับไปได้สั่งซื้อหนังสือเล่มหนึ่งเล่มสองกลับไปเป็นต้นแบบในการที่จะเปรียบเทียบว่าท่านมีพระแบบที่เรามีในหนังสือหรือไม่นะครับซื้อหนังสือไปแล้วถ้าท่านมีพระแบบนี้หนึ่งองค์นะก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าพระในนี้องค์หนึ่งหลักแสนหลักล้านทั้งหมดนะครับเราเอาพระยอดนิยมนะครับหลักแสนหลักล้านรวมๆแล้วเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านอยู่ในหนังสือสองเล่มนี้เพราะนั้นถ้าซื้อหนังสือเล่มนี้ไปเปรียบเทียบกับพระที่ท่านมีมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็มีพระอยากปล่อยให้เราเช่าสามารถส่งมาได้เลยครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ้านไหนไม่สะดวกมาเรามีทีมงานและตัวผมเองก็อาจจะไปดูให้ท่านที่บ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรีบส่งเข้ามาครับอ่าส่งก่อนได้ก่อนครับช่วงนี้ในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะครับสามารถแปลเป็นทุนได้เร็วที่สุดเลยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันนะครับมีโอกาสขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกท่านมีพระแท้นะครับอย่างน้อยๆเราได้เรียนรู้พร้อมๆกันยังไงชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับโอกาสอาจจะเป็นของท่านครับ